ยังไงบ้างครับกับเกมวันนี้ครับพี่แบน
ก็อย่างที่รู้แล้วว่ามันครึ่งแรกเขาก็ตั้งรับค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแล้วเราเองก็ อาจจะเด็กขาดความ อะไรกระตือรือร้นไปนิดนึงขาดความมุ่งมั่นไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็ทำให้เกมมันดูอึดอัดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอครึ่งหลังก็ปรับแท็กติกใหม่อะไรเงี้ยก็เด็กก็ดีขึ้น
ครับพี่แบนบอกว่าไม่ต้องการสร้างสถิติแต่กลายเป็นว่ายิงเยอะที่สุดแล้วมีผลต่างกับซูเปอร์พาวเวอร์เยอะที่สุดณตอนนี้
ครับ ก็จริงๆเราไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะยิงได้กี่ลูกหรอกขอจะมี3แต้มก็พอแล้วแต่เผอิญว่าพอครึ่งหลังเกมเขาเริ่มเปิดอ่ะพอเปิดแล้วมันจะมีพื้นที่มีช่องให้เราเจาะค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยมันก็ไหลไปตามจังหวะของเกมอะไรเงี้ย
แต่ก็ต้องชื่นชมซูเปอร์พาวเวอร์ที่ไม่เน้นรับเขาก็ยังมีคิดจะสู้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ช่วงที่พอเขาโดนนำแล้วอ่ะเขาก็เริ่มเปิดสู้แล้วเหมือนกับทุกๆนัดที่ผ่านมาเราก็จะบอกเด็กแหละว่าถ้ายิงเขาได้แล้วนำตั้ง 1-0 2-1 เนี่ยเขาจะเริ่มเปิดเกมมันก็จะเห็นช่องมันจะเห็นพื้นที่ว่างค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเหมือนที่เขาโดนมาอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ต้องชมเด็กที่พยายามที่จะ มีวินัยในการเล่นเกมรุกด้วยอะไรเงี้ยงั้นก็ถือว่าโอเควันนี้ประสบความสำเร็จ3แต้ม
ก็จะเห็นว่าวันนี้พี่แบร์ rotation นักเตะพอสมควรก็น่าจะได้นักเตะที่สมบูรณ์ในการบุกเยือนเชียงใหม่
ครับก็จริงๆ rotation ตอนช่วงตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วก็พยายามให้รีโฮกับไม้แล้วก็เก่งได้ลงไปเล่นเพื่อพัก RO แล้วก็ กะว่าพอยิงได้สัก 2-3 ลูกก็จะเปลี่ยนให้อีก3คนได้ลงไปเพื่อพักตัวหลักไปไว้เก็บไว้กับเชียงใหม่อะไรเงี้ย
ครับผมเกมรุกเราจะเห็นว่าไหลลื่นแต่ว่าพี่แบนอาจจะเป็นห่วงของปีโป้ไหมฮะเพราะว่าตัวน้องเองเหมือนแบกความกดดันเอาไว้
ก็อาจจะเพราะว่ามันเป็นธรรมดาของนักบอลทีมชาติอยู่แล้วที่จะต้อง โดนความคาดหวังจากแฟนบอลแล้วก็จากเพื่อนร่วมทีมแล้วก็จากโค้ชด้วยนะก็ต้องการให้แสดงศักยภาพแล้วก็แสดงผลงานให้ดีในสนามไม่งั้นก็อยากจะให้กำลังใจอ่ะเพราะว่าเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วก็พยายามที่จะ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็หวังว่าเขาจะพัฒนาขึ้นมากกว่านี้ครับ
ครับผมวันนี้พี่แบนขอให้กองเชียร์เข้ามาก็เยอะนะครับ
ครับเสียงดังครับเสียงเชียร์เราดังอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณครับวันนี้อาจจะ ครึ่งแรกอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยแล้วก็ครึ่งหลังก็ได้ ตอบแทนแฟนบอล <laughs> ในการยิงประตูแล้วครับขอบคุณแฟนบอลที่มาให้กำลังใจวันนี้
เยอะเลย ฮะ ครับพี่แบนแอบถามจำได้ไหมครับว่าใครยิงบ้าง
ก็คร่าวๆน่าจะพอจำได้ครับมุ้ย2ก๊อฟ2เอเวอร์ตี้1หรือไงแล้วก็อาร์มซาว3ครับ
พี่แบนสุดยอดครับขอบคุณครับพี่แบน